ก่อนเลยนะคะ ว่าอาหารแห่งอนาคตเนี้ย มันเป็นอาหารที่ตอบโจทย์ของผู้บริโภคอย่างยั่งยืนในอนาคต ซึ่ง เราไม่คาดว่าในอนาคตนะคะเราจะแบบว่าเกิดวิกฤตการเปลี่ยนแปลงทั้งอากาศและสิ่งแวดล้อม เราต้องมาคิดค้นอาหารแห่งอนาคตเพื่อที่จะไปทดแทน โดยองค์ประกอบของมันนะคะอาจจะพิจารณาโดยการที่แบบอาหารที่มีโภชนาการที่สูง ตอบโจทย์ แก้ไขปัญหาความมั่นคงทางด้านอาหาร มีขบวนการผลิตทั้งห่วงโซ่ ที่สอดคล้องกับ BCG โมเดลค่ะ ต่อสิ่งแวดล้อม มันก็เลยเป็นการเชื่อมโยงของการที่เราจะมีการนำเสนออาหารแห่งอนาคตนะคะ Future Food ในครั้งนี้ขึ้นมาค่ะ ที่กรมประชาสัมพันธ์นะคะ
อืม
มีการประกวด ตรงนี้ขึ้น จากการประกวดตรงนี้ นี่ ก็ได้ไปสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็ได้ไปทำการประกวดนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่คนที่เข้าประกวดอะค่ะ จะเป็นแบบเยาวชน บางส่วนมากจะเป็นเกษตรกรที่มีการปลูกผักผลไม้ แล้วก็ปลูก พืชที่แบบออร์แกนิกอะค่ะ เข้าประกวดในครั้งนี้ด้วย
อืม
เพราะว่าเขามองว่า เราสามารถนำแบบว่าผักพื้นถิ่นนะคะ
ค่ะ
มาแปรรูปเป็นอาหารเพื่ออนาคต แล้วก็เป็นแบบว่าเหมือนเวทีที่ดีด้วยที่เราจะนำอาหารพวกนี้ค่ะ มาตอบโจทย์และนำเสนอให้กับผู้นำ APEC อะค่ะ หรือผู้นำเขตเศรษฐกิจทั้งค่ะแต่ต้องพูดก่อนนะคะ
อืม
ว่าเมนูพวกนี้แค่นำเสนอนะคะ แต่ผู้นำไม่ได้ไป รับประทานนะคะ แต่พรุ่งนี้เห็นว่าเมนูพวกนี้อะค่ะ ที่มีการคัดเลือกมาแล้ว9อย่างนะคะจะมานำเสนอให้กับสื่อมวลชน ในศูนย์สื่อมวลชนในศูนย์สิริกิติ์นะคะ ก็คือว่าต้องพูดรวมๆก่อนนะคะ ว่าชั้น LG อะค่ะ เป็นศูนย์สื่อมวลชน จะมีทั้งสื่อทั้งต่างประเทศแล้วก็ชาวไทยนะคะ แล้วในศูนย์สื่อมวลชนจะมีนิทรรศการเกี่ยวกับ BCG Thailand BCG แล้วก็นิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องอาหารแห่งอนาคตนะคะ แล้วก็จะมีการนวดแผนไทยด้วย
อื
แต่ถ้าพูดถึงในนิทรรศการเรื่องอาหารก็จะมีการนำเสนอว่าอาหารแห่งอนาคตเป็นยังไง
ม อืม
ความหมายของอาหารแห่งอนาคตเป็นนิทรรศการ แล้วก็ซึ่งไฮไลท์จริงๆมันน่าจะเป็นของวันพรุ่งนี้ที่กรมประชาสัมพันธ์นะคะ จะนำอาหารที่ประกวดขึ้นมา
ค่ะ
9อย่างจะมาให้สื่อมวลชนได้ลิ้มลอง ค่ะ
อืมค่ะฉะนั้นก็ต้องค่ะ
แต
เชิญค่ะ
่จริงๆแล้วบูธที่น่าสนใจอีกบูธหนึ่งก็คือในศูนย์สื่อมวลชนก็คือนวดแผนไทยนะคะ เพราะว่าแบบคนสนใจมาจำนวนมาก เพราะว่าจากการที่แบบไปสอบถามวันนี้อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็มาได้มาดูงาน แล้วก็ให้กำลังใจเห็นบอกว่าวันนี้ เพิ่มขึ้นจากเดิมเมื่อวานเห็นมีชาวต่างชาติ200คนวันนี้อีก100คนเป็น300คนแล้วค่ะที่แบบ ได้มาลองนวดแผนไทยเราก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะคะ